เสิร์ฟครับผมลูกนี้ ถึงจะได้เอฟนะครับลูกนี้ โอ้โห นะครับ
ลูกดีว่าไงยกคนเดียวขึ้นคนเดียวอ้าว
สี่
พอจะพอจะแต่ต่อตลอดตะแกตลอดตลอดแกลอเนาะเลยเฮเลยไปแฮตัวก็เจ
สอง
อาครับ น้ำอยู่นะ ไอ้เสิร์ฟมาสวยรับดีขึ้นตอนนี้
บล็อกสี่
สายส่งขวาไอ้เอ้ารับขึ้นมาได้ครับเบอร์เจ็ดขึ้นว่าไงโอ้
เก้าห้า
เอาลูกนี้ยกมาได้เอาขึ้นเองไหมเอาวางไหมซ้ายทางไปโอ้ ส่งไปลูกนี้รับได้เจอาว่าไง โอ้ น่าไปเจอรอบชิงดีกว่า นี่เข่าธรรมดาที่ไหนสายจากไปโอ้
ลูกออก
สิบไป อย่าพอให้จอด เดี๋ยวยาพอก็จะได้ลงแล้วอีกกี่คู่เนี่ยอ๋ออีกสามคู่ นี่ เอาอีกแล้ว ว่าไงขึ้นไปโอ้ย เก้าสิบสองไม่ใช่สกอร์ห่างนะครับขึ้นไปแล้วซ้ายสั่งไปโอ้ย
สาม
โอ้
สามสิบเอ็ด
โอ้วันนี้เห็นทั้งพี่น้องอ่าไทยพี่น้องปากยอพี่น้องฝั่งนู้น เหตุเกิดเพราะตะกร้อนะครับ
สิบสามสิบสอง
ไอ้
สิบสี่เท่า เท่า เท่า สิบแปดสิบเจ็ด
โอ้ยไม่ธรรมดาสิบแปดสิบเจ็ด ยกไปสวยสวยยกขึ้นมาสายสั่ง โอ้ยได้สิบแปดแล้ว เจอาว่าไง บิ๊กบอสลูกนี้ขึ้นสวยโอ้ ยกไป ส่งไปงามงามอู่รับได้ขึ้นสายทำงานไหมยังไม่เกิดเอ้าเบอร์เจ็ดไอ้ ลูกนี้รับได้อยู่ไหมได้อยู่
สิบ
นี่รับได้ ยกไปสวยงามโอ้ย ทำงานไหมลูกนี้ทำงานไหมเจอาทำงานไหมโอ้ย
บิ๊กบอสได้แต้ม
เอาแล้วยกไปลูกนี้
โอ้โหคู่นี้นะแต่ละลูกนะไม่ธรรมดานะสุดๆจริงๆสุดจริงๆโอ้โห
เสียห้า บิ๊กบอสบิ๊ก บิ๊กบอส
เดี๋ยวเสิร์ฟครับผมลูกนี้ บล็อกตั้งมาว่าไงลูกนี้โอ้โห บิ๊กบอสเสิร์ฟลูกนี้ บิ๊กแบงค์ตั้งขึ้นมาโอ้โหครับ
เก้าเจ็ด
โอ้ หลังได้ครับลูกนี้โอ้โห บล็อกเสิร์ฟไปครับลูกนี้เจียตั้งขึ้นมาครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหใส่เต็มข้อแล้วลูกนี้ทุกสายตานะครับจ้องมาที่คู่นี้เลยนะครับไม่ธรรมดานะลูกนี้ อ่าลูกนี้เปิดมาลูกนี้โอ้โห
สี่เก้า
อ๋อลูกนี้ครับบอลตั้งขึ้นมาลูกนี้ว่าไงครับแต่ได้ครับโอ้โห
สิบสิบห้า
โอ้โห โอ้โหลูกนี้
สิบเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้โห โอ้โห
ห้าศูนย์ ห้า แปดเจ็ด
สูสีนะครับคู่นี้นะครับ เอาลูกนี้ขึ้นมาโอ้โห
เสีย ผู้เล่น
โอ้โห
เก้าสิบ สิบ
โอ้
ดี
โอ้โห
สิบสามสิบเอ็ด
ยินดีต้อนรับนะพี่บอสนะพี่บอสนะยินดีต้อนรับพี่บอสนะ วันนี้มาดูแลมาดูลูกน้องเล่นตะกร้อนะฮะ
สิบสอง วัดดีเจียแต้มเดียวเกมสิบสี่สิบสาม
โอ้โห
สิบห้าสิบสี่
โอ้โหนะครับผม
เกมนักกีฬาอยู่เส้นหลังครับ
ครับผม